ดี เจ อาร์ม Remix.
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันทนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีผมขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นชมขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพลางบอกรักคุณมา หากผิดพลั้งไป อภัยเธอฉันทนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานกินใจ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปี ใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนวายปรา จะปักหัวใจ หัวใจรักคุณนานนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันทนา ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณให้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบด้วยใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธารักจนวายปรา จะปักหัวใจ หัวใจ รักนาน รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันทนา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Nansis Studio สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนไลน์แดนซ์นะครับเพลงฉันทนาที่รักนะครับผมก็จะมีเหมือนเดิมไลน์แดนซ์นะครับแต่เพลงนี้จะมีสี่แปดนะครับเพลงจะมีหกแปดบางเพลงมีห้าแปดแต่เพลงนี้มีสี่แปดนะครับสี่ทิศทางเหมือนเดิมแต่สอนทิศทางเดียวนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ออกกำลังกายด้วยกันนะครับโอเคมาเริ่มแบบที่หนึ่งกันเลยพร้อมห้าหกเจ็ดแปดก้าวขวาหนึ่งแตะสองขาซ้ายตามด้วยช้าช้าไปข้างหน้า สามและสี่ เมื่อครบสามสี่แล้วนะครับก้าวขาขวาขึ้นมาแตะด้านหน้า ห้า พับขามาหก แตะวางเจ็ดยกเข่าแปดโอเค อ่ะคราวนี้ลองนำใหม่นะพร้อมกันให้ต่อเนื่องห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคขอแปดนิดนึงนะครับ โอเคครับเลือกตามครับ อ่าเซ็กซี่ค่ะอีกรอบนึงค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดโอเคครบแปดแล้วนะครับต่อไปแปดที่สองแปดที่สองถอยเท้าข้างขวาที่ยกอยู่นะลงด้านหลัง หนึ่งและสองนะครับใช้ย่ำย่ำก็ได้นะดูใหม่นะเข้าเจ็ดแปด ย่ำย่ำย่ำแล้วก็ยกยกโอเคเอาใหม่นะห้าหกเจ็ดแปดนับตามหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปด ขาขวาหนึ่งและสองสามสี่ซ้าย เจ็ดแปดโอเคแปดที่สองผ่านไปแปดที่สามห้าหกเจ็ดแปดถอยข้างขวาหนึ่งก้าวซ้ายสองเดินหน้าสามยกเข่าข้างซ้ายสี่วางห้าถอยหกเก้าออกเจ็ดยกขึ้นแปดรวมกันใหม่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดเอาใหม่นะโอเคทำกันอีกครั้งค่ะแปดที่สามห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและห้าหกเจ็ดนี้จังหวะที่เราต้องโชกด้วยนะครับเราดูนะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามเอ๊ะห้าหกเจ็ดเฮ้โอเคจะมีย่อจังหวะที่สามและเจ็ดนะต่อไปครบแปดแล้ว แปดที่สี่ mambo cha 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 หนึ่งสองสามและสี่ mambo cha cha ด้านหน้าสองมือ ห้าหกเจ็ดและแปดทิศทางจะเปลี่ยนโอเคเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกพร้อมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่และห้าหกเจ็ดและแปดเมื่อครบแปดแล้วจะต่อด้วยหนึ่งสองก็กลับมานะครับแต่เปลี่ยนทิศทางแล้วนะต่อไปขออนุญาตสอนด้านหลังเลยนะครับหันหลังค่ะพร้อมกัน ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่แต่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่และห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแล้วก็จะเริ่มใหม่ทิศทางเปลี่ยนนะครับตามนี้นะเต้นกลับไปกลับมาทั้งเพลงนะครับทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับก็จะสามารถเต้นตามได้ถ้าไม่ทันยังไงกลับไปย้อนดูนะครับรีกลับไปกลับมานะสามารถจะเต้นได้เองนะครับผมสุดท้ายนี้ขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Nansis Studio ขอบคุณมากครับสุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบาย